เข้าบางซื่อครั้งแรก เจอรถไฟหลากหลายขบวน การผลัดเปลี่ยน เรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ เสียงประกาศที่ชัดเจน และคอยเตือนให้ประชาชนระมัดระวังในการใช้ขบวนรถไฟ จังหวะการเดินรถที่รวดเร็วและทันใจ มาชมด้วยกันค่ะที่สถานีบางซื่อวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาถ่ายคลิปสถานีบางซื่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่ารถที่เข้าออกในสถานีบางซื่อจะมีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ
ชานชาลาที่ 3 นะครับ
ปิดปิด เข้ามาก็โดนต้อนรับโดยปิดปิดค่ะ
สายเหนือขบวนที่ 13 ขบวนรถด่วนพิเศษสายเหนือที่ 13 ปลายทางสถานีเชียงใหม่
ปลายทางเชียงใหม่ค่ะทุกคน
เที่ยวกำหนดเวลา 19:57 นาทีที่ล่าช้ามานำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ท่านที่มาส่งญาติมิตรของท่านขอความร่วมมือไม่ขึ้นไปส่งญาติมิตรของท่านบนขบวนรถขอท่านอาจติดไปกับขบวนรถได้ครับ
5207 ค่ะ QSY จอดที่สถานีบางซื่อค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ผลัดเวรหรือเปล่า
Attention please, the train at platform 2.
ค่ะ
The Special Express Train number 13. The Special Express Train number 13 service to Chiang Mai.
ผลัดเวรกันค่ะ
Passenger, please board the train at platform 2.
ผลัดใหม่ขึ้นไปนะคะ แล้วก็
Platform 2. Thank you.
ผลัด ลงมา อีกผลัดก็ลงมานะคะ ในรถไฟหนึ่งขบวนก็จะมีเจ้าหน้าที่ขับรถไฟแล้วก็เจ้าหน้าที่ช่างเครื่องนะคะ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ในขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ 13 ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 ปลายทางสถานีเชียงใหม่ เพื่อกำหนด ขบวนรถด่วนพิเศษสายเหนือที่ 13 ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วจะจอดรับส่งสถานีบางเขนหลักสี่ดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ Attention please, the Special Express Train number 13 service to Chiang Mai. Depart now, the next station is Bang Khen.
จอดแป๊บเดียวค่ะทุก คน
Thank you for using the State Railway of Thailand.
ขบวนพิเศษที่ 13 ค่ะ กรุงเทพเชียงใหม่ ไปแล้วค่ะ
ผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่25ปลายทางสถานีหนองคาย นำสิ่งของสัมภาระของท่านข้ามไปรอการโดยสารชานชาลาที่3ครับ โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่25ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่25ปลายทางสถานีหนองคาย เที่ยวกำหนดเวลา 20:23 น.
สตันนิดนึง
ข้ามรอการโดยสารชานชาลาที่3ครับ ขณะนี้ขบวนรถที่นี้กำลังจะเข้าสู่สถานีเมือง
กรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ
Special Express Train number 25 The Special
โอ้ QSY เหมือนกันค่ะทุกคน ไล่ๆกันมาเลย5212ค่ะ
ทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคาที่25ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคาที่
โอ้โหอีสานมันคาค่ะ
25ปลายทางสถานีหนองคาย
หนองคายค่ะทุกคนวันนี้รถเจอ
เที่ยวกำหนดเวลา 20:23 น.
5212ไปอีสานมันคาค่ะ
เดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้ก็จะ
ท่านเข้ามาส่งญาติของท่านขอความร่วมมือให้ขึ้นไปส่งญาติของท่านบนขบวนรถขอท่านผ่านจุดตามขบวนรถได้ครับ
แปลกๆนิดนึงปกติจะอยู่ที่สถานีกรุงเทพแต่วันนี้มาที่สถานีบางซื่อ เวลาก็จะเปลี่ยนนิด นึงค่ะ
Attention please, the train at platform 3, the special express train number 25, the platform 3, thank you.
ผลัดเวรกันอีกนะคะ
ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคาที่ 25จะต้องรอทางขบวนรถผ่านตัดหน้าสักครู่ครับ
Platform 3 นะคะ ก็คือชานชาลาที่3 ค่ะก็คือแพลตฟอร์มนะคะทุกคน ปีนขึ้น <laughs> สูงมากถ้ารถคงขึ้นไม่ไหว
สัมภาระของท่านรอการโดยสารชานชาลาที่2ครับ โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางกับขบวนรถเร็วที่
ชานชาลาที่ 2 ก็ขบวน 107 กำลังเข้ามาค่ะ
107 ปลายทางสถานีเด่นชัย
กรุงเทพเด่นชัย
เที่ยวกำหนดเวลา 20:33 น.นำสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารชานชาลาที่2ครับ
ชานชาลาที่2 นะคะ
รถเที่ยวนี้จะจอดรับส่งสถานีชุมทางบางซื่อป้ายรถที่ชมรถไฟขบวนเสด็จ
แล้วก็ 5212 QFY ค่ะ อีสานมันคาขบวนที่25 ค่ะ
สถานีบางเขนหลักสี่ดอนเมือง รังสิตอยุธยาชุมทางบ้านภาชี ลพบุรีนครสวรรค์ปากน้ำโพชุมแสงปางมูนาคสะพานหิน พิจิตรพิษณุโลกหนองตมพิชัยท่าสักอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์ปลายทางสถานีเด่นชัยครับ
อ๋อไปเด่นชัยค่ะทุกคนในชานชาลาที่2ค่ะ
Dear passenger, the rapid train number 107, the rapid train number 107 service to อยุธยา
107.
ลพบุรี นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ and destination at เด่นชัย
มีการสื่อสารกันเกิดขึ้น
Will be the next outbound train to arrive at platform 2, platform 2.
ให้สัญญาณแล้วค่ะ
ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคาที่ 25 ปลายทางสถานีหนองคายออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วครับ จะจอดรับส่งสถานีบางเขนบางพลีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไป
ไปแล้วค่ะ 5212 QSY อีสานมันคา ขบวนที่ 25 ค่ะ
ครับ
หรือ 25 ค่ะ ออกจากสถานีบางซื่อ สองทุ่มครึ่งค่ะทุกคน เป๊ะๆเลย ค่ะ ไปแล้วค่ะ แพลตฟอร์มที่ 3 ค่ะ ออกจากสถานีบางซื่อเวลา 20:30 น.เดี๋ยวเรามาดู ตู้เสบียงด้วยกันค่ะ จะอยู่ตรงกลางๆขบวนค่ะ
โปรดทราบเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารอย่าเดินห่างแนวเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาที่ 2 ครับ
นี่เลย โอ้โห ลูกค้าเยอะมากค่ะทุกคนในร้านอาหาร
ขบวนรถด่วนสายเหนือที่ 107 ปลายทางสถานีเด่นชัยกำลังเข้าสู่ชานชาลาที่
โห ตอนที่อยู่ในสถานีกรุงเทพมาค่ะ
2 ครับ
ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่พอออกมาถ่ายที่ สถานีบางซื่อ
Attention please, the rapid train number 107
ลูกค้าเต็มตู้เสบียงเลยค่ะ
ชัย is approaching platform 2.
นี่ค่ะ ตู้สุดท้าย นี่เป็นตู้สำหรับ
Passenger at platform please
private ค่ะ
off yellow line. Thank you.
ขบวนที่ 25 อีสานมันคาค่ะ ออกจากสถานีบางซื่อ สองทุ่มครึ่งค่ะ เป๊ะๆเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ โอ้ สินค้าเยอะมากค่ะทุกคน สินค้าที่ นำส่งโดยรถไฟเยอะมากค่ะ เพราะว่าแค่ข้างคืนเดียวก็ถึงแล้ว แล้วก็ในแพลตฟอร์มที่ 4 ก็เข้ามาค่ะ เป็นหัวลากค่ะ เร็วมาก 4548 ค่ะ 4531 ค่ะ
ในชานชาลาที่ 4 มีขบวนรถจากวิ่งผ่านโปรดรับตลาดด้วยครับ
ตรงนี้ก็เป็นที่รับส่งสินค้าค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะฝากสินค้าหรือว่าฝากสิ่งของไปกับขบวน ก็สามารถมาฝากที่นี่ได้ค่ะทุกคน แต่ว่าเรทอัตรา ค่าส่งสินค้าแล้วก็ไม่ทราบนะคะ ก็ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลย
ของท่านผู้โดยสารโปรดอยู่ในห่างแนวเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาที่ 2 นะครับ ขบวนรถเร็วที่ 133 ปลายทางสถานีหนองคายกำลังเข้าสู่ชานชาลาที่ 2 ครับ
มาแล้วค่ะทุกคน เข้าจอด เทียบ
Attention please, the rapid train number 133 service to หนองคาย
ในชานชาลาที่2 ค่ะ
is approaching platform 2.
133 Service to หนองคาย
Passenger at platform 2, please stand clear of yellow line. Thank you.
ให้ผู้โดยสารไปรอที่ชานชาลาที่2แล้วก็ ถอยห่างจากเส้นเหลืองค่ะ
ในชานชาลาที่ 2 โปรดอันตรายจากขบวนรถเข้าสู่สถานีครับ รอให้ขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยโดยสารคันที่เท่าไหร่ดูป้ายข้างรถด้วยครับ รอให้ขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับโดยสารคันไหนดูป้ายข้างรถแผ่นป้ายสีเขียวด้วยครับ
เข้ามาแล้วค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ รถจอดเทียบในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวนี้จะเป็นขบวนรถที่สุดท้ายในเส้นทางสายหนองคายในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ ก็ไป หนองคายค่ะทุกคน
Attention please, the train at platform 2, the rapid train number 133 service to หนองคาย
เดี๋ยวเราไปดูกันหัวลากที่เท่าไหร่
Passenger please board the train at platform 2. Thank you.
4102 ค่ะ อัลสตอมเครื่อง TMU ค่ะ กำลังจะออกจากสถานีบางซื่อค่ะไปหนองคาย เป็นเที่ยวสุดท้ายในค่ำคืนนี้ค่ะที่ไปอีสานเหนือ ของเยอะมากค่ะ 4102 อัลสตอม
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ในขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วสายตะวันออกเฉียงเหนือที่
หัวสีเหลืองคาดน้ำเงินขาวค่ะ
133 ปลายทางสถานีหนองคาย
133 นะคะทุกคน
ท่านที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารและมีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ติดต่อซื้อโดยสารได้ที่ท่าสนหัว
ปลายทางหนองคายค่ะ
หนองบัวลาย
อันนี้รถก็เป็นเด็กอีสานเหมือนกันนะคะพอไปถึงจังหวัดตัวเองแล้ว
เมืองพล บ้านไผ่ ขอนแก่น
จะไปต่อนี่แบบเกลี้ยงขบวนเลยไม่มีเหลือละ
น้ำพองเขาสวนกวางโนนสะอาดห้วยเอื้อง กุมภวาปีห้วยสามชาติอุดรธานีปลายทางสถานีหนองคายครับ
สมัยก่อนที่ไปกับรถไฟ
ท่านผู้โดย
ได้แล้วเหรอ ทุกคนคะ อันนี้จะเป็น รถจากดีเซลไฟฟ้านะคะ อัลสตอม รุ่น ALS 4102 ค่ะ จะออกจากสถานีบางซื่อเวลา 21 นาฬิกา จะเป็นขบวนสุดท้ายที่ไปอีสานเหนือนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ แต่ถ้าท้ายสุดสุดท้ายก็จะออกจากสถานีกรุงเทพ 5 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวมารอส่งขบวนนี้ด้วยกันค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน 4102 ค่ะ รถจากไฟฟ้าอัลสตอม คันนี้นะคะน้ำหนักเปล่าเครื่องนะคะ 77.50 ตัน
สถานี บางซื่อ ปลายทางสถานีหนองคายค่ะ
ไปแล้ว ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใด ที่ชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
4113